F ยี่สิบสอง Raptor คือเครื่องบินขับไล่ทางยุทธวิธีของความได้เปรียบทางอากาศ ถือเป็นเครื่องบินรบในยุคที่ ห้า ของสหรัฐ ที่ถูกนำมาแทนที่ เอฟ สิบห้า Eagle ที่เริ่มล้าสมัยไปแล้ว สำหรับมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐ เอฟ ยี่สิบสอง ได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงตอนนี้ก็ สิบห้า ปีแล้วที่ F ยี่สิบสอง Raptor เป็นพี่ใหญ่เหนือท้องฟ้าในสมรภูมิต่างๆ ให้กับทางกองทัพสหรัฐ แบบที่ยังไม่มีข้าศึกหน้าไหน จะมาต่อกรกับมันได้เลยในปัจจุบัน แล้วสิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง Raptor ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของโลกในปัจจุบัน จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ หนึ่ง การออกแบบโครงสร้างตัวเครื่องและวัสดุเคลือบผิวภายนอกของ F ยี่สิบสอง Raptor ที่ทำจากวัสดุผสมพิเศษที่เป็นความลับสุดยอด จึงทำให้ F ยี่สิบสอง Raptor มีความสามารถในการดูดซับและเบี่ยงเบนการสะท้อนจากเรดาร์ได้ดี จนยากที่จะตรวจเจอมันได้ในหน้าจอของเรดาร์ หรืออาจจะเจอเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆเท่านั้น มันจึงเป็นเครื่องบินรบแบบสเตลท์ หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องบินล่องหนนั่นเอง F ยี่สิบสอง Raptor ถือเป็นเครื่องบินรบแบบสเตลท์รุ่นที่สี่ของกองทัพสหรัฐ แต่ถือว่าเป็นเครื่องบินรบแบบสเตลท์เต็มขั้นรุ่นแรกของสหรัฐอเมริกา และของโลกเลยก็ว่าได้ สอง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้าและซับซ้อนที่สุดเท่าที่สหรัฐหรือโลกมีในปัจจุบัน ยกตัวอย่างระบบเรดาร์ เอฟ ยี่สิบสอง มีระบบเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถสแกนหาเป้าหมายได้หลายๆจุดพร้อมๆกัน และมีรัศมีการค้นหาที่ไกล และยังสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศอีกด้วย ส่วนความพิเศษของเรดาร์ใน F ยี่สิบสอง Raptor คือมันส่งและรับสัญญาณได้เฉพาะตัวมันเองเท่านั้น ศัตรูจึงไม่สามารถตรวจจับสัญญาณจากมันได้ ซึ่งเรดาร์ทั่วๆไปจะถูกตรวจพบทันทีเมื่อมีการใช้งาน มันจึงคงความเป็นสเตลท์ให้กับ F ยี่สิบสอง Raptor ถึงแม้จะมีการใช้งานเรดาร์อยู่ก็ตาม และความสามารถที่พิเศษสุดของเรดาร์รุ่นนี้ คือมันสามารถปล่อยคลื่นรังสีไปทำลายเซ็นเซอร์ตัวรับส่งสัญญาณต่างๆ รวมถึงการล็อกเป้าจากขีปนาวุธของศัตรูได้ หรือเรดาร์ของ F ยี่สิบสอง Raptor นั้น มีระบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ติดมาด้วยนั่นเอง สาม เครื่องยนต์ที่ทรงพลัง F ยี่สิบสอง Raptor ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟน สอง เครื่องยนต์ ของบริษัท Pratt and Whitney รุ่น เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย ที่มีแรงขับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่อง และเป็นเครื่องรุ่นแรกของโลกที่มีระบบ Super Cruise ที่สามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด มัค หรือประมาณ สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ไม่ใช้สันดาปท้าย หรือ Afterburner และความเร็วอาจจะทะลุถึง สองจุดสี่ มัค หรือราวๆ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากมีการใช้สันดาปท้าย หรือ Afterburner ช่วยอีกแรง และนี่เป็นเพียงแค่ สาม องค์ประกอบที่ผมพอจะหาข้อมูลมาได้ หากมีใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐมี F ยี่สิบสอง Raptor ประจำการอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลำ และมีใช้เพียงชาติเดียวในโลกเท่านั้น เพราะไม่มีการขายให้กับประเทศใดๆ ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างอังกฤษก็ตาม เนื่องจากทางสหรัฐต้องการใช้ F ยี่สิบสอง Raptor เป็นท่าไม้ตายสุดท้าย ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งที่คาดไม่ถึงขึ้นมานั่นเอง